ครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีวิธีนะครับ วิธีต่อสามล้อสำหรับมือใหม่นะครับ เราจะมาสังเกตจุดไหนบ้างในการ <coughs> ต่อสามล้อนะครับ สำหรับมือใหม่เนี่ย บางคนเขาก็ไม่รู้จะเริ่มจากจุดไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะมา สาธิตคร่าวๆนะครับ ให้พอเป็นสังเขปในการต่อสามล้อนะครับ <coughs> เริ่มจากความกว้างของตัวรถนะครับ ตัวคานนะครับ คานมันจะมีตัวนี้จุดนี้นะครับ แล้วก็มาอีกจุดนี้นะครับ ความกว้างของตัวเนี้ย จะโดนบังคับจากแหนบนะครับ จากแหนบ <coughs> ความกว้างของแหนบจะเป็นตัวกำหนดความกว้างของคานคัสซีนะครับ <coughs> แล้วก็ส่วนความยาวของตัวรถเนี่ย ก็แล้วแต่ที่จะต้องการนะครับ ว่าจะยาวเท่าไหร่ <coughs> เมื่อเราต้องการความยาวของคาน แบ่งครึ่ง เพื่อหาตำแหน่งของหูตรงเตงหลังนะครับ ด้วยจาก ความยาวของของแหนบนะครับ จากจุดนี้ มายังจุดนี้ <coughs> ว่าได้กี่กี่กี่เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มา เฉลี่ยจุดกึ่งกลางของคานนะครับ อ่าแล้วก็ เยื้องหลังไปนิดนึงประมาณห้าเซนเพื่อที่จะ ให้ล้อหลังเนี่ยซุ้มล้อหลังเนี่ย ขยับไปหลังนะครับอ่าเพื่อ เพื่อให้มัน เวลาบรรทุกน้ำหนักจะได้กดหน้านิดหน่อยนะครับ แต่อย่าให้มากจนเกินไปนะครับ เพราะว่า โช้คหน้าจะทำงานหนักมาก นะครับอ่า เมื่อ <coughs> เราได้ ความ ความยาวความกว้างของตัวรถนะครับ ส่วนพื้นกระบะเนี่ยแล้วก็แล้วแต่ต้องการนะครับ เพราะว่าคันนี้ พื้นกระบะเนี่ยอยู่เหนือซุ้มล้อนะครับ ส่วน ระหว่างซุ้มล้อกับล้อรถนะครับ ต้องไม่น้อยกว่าสี่นิ้วนะครับ ต้องไม่น้อยกว่าสี่นิ้ว เพราะว่า เมื่อแหนบยุบตัว ล้อจะมาชนกับซุ้มล้อนะครับ ต้องเผื่อไว้ <coughs> นี่คือสิ่งสำคัญนะครับสำหรับคนที่ คิดจะต่อสามล้อนะครับ <coughs> แล้วก็มีจุด อ่า เมื่อเราขึ้นโครงอะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการชนเครื่องนะครับ ชนเครื่องนี้ทำยังไงได้ศูนย์มากที่สุด <coughs> เริ่มจาก นำตัวรถนะครับ นำตัวรถมา ตัดเลยนะครับ ตัดตัดตามความยาวที่เราต้องการนะครับ รถเราจะยาวต้องการยาวเท่าไหร่ เมื่อตัดรถเสร็จ <coughs> วางระดับน้ำนะครับ หาระดับของกระบะให้ได้ระดับน้ำ นะครับเมื่อได้ระดับน้ำแล้ว ตัวรถก็ต้องได้ระดับน้ำนะครับ เมื่อได้ระดับน้ำโอเค <coughs> คาน คานชนรถนะครับสองตัวเนี่ย ต้องให้เท่ากันนะครับตัดให้เท่ากันเลย <coughs> เมื่อตัดเท่ากันแล้ว มายึดกับตัวรถ อ่า ยึดตัวรถนี่เราจะหาศูนย์หาศูนย์ยังไงนะครับอ่า อันดับแรกนะครับ คานหลัง ต้องหาตำแหน่งกึ่งกลางนะครับแล้วก็ mark เอาไว้ ตัวรถก็เหมือนกันครับหาตำแหน่งกึ่งกลาง ของระหว่าง คานตัวนี้นะครับสองตัวเนี้ยแล้วก็ mark เอาไว้ ให้ ให้กึ่งกลางของตัวรถตัวรถนะครับอยู่ <coughs> ตรงกับตำแหน่ง กึ่งกลางของกระบะนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งตรงกันแล้ว <coughs> เขาจะมีความเที่ยงตรงนะครับ ส่วนรถจะเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยต้องไล่จากระดับน้ำนะครับ ไล่ จากระดับน้ำ <coughs> แล้วก็ เมื่อเสร็จขั้นตอนนั้นนะครับเราจะหาไอ เช็คยังไงว่าได้ศูนย์นะครับแล้วก็ เอาเลยครับวัดจาก จุดหน้าไปนะครับ มาหาจุดตำแหน่งของกระบะ สองข้างเนี่ยต้องให้ความยาวเท่ากันนะครับ อ่า <coughs> เมื่อได้กันแล้วรถก็จะ ไม่เบี่ยงซ้ายไม่เบี่ยงขวานะครับ อ่าแล้วก็มี คาน ไอเสานะครับตัวนี้เรียกเสานะอ่าเสาค้ำ ค้ำยันเพื่อมันแข็งแรงผูกกับตัวรถกับกระบะนะครับ อืมหลังจากนั้นเราก็เสริมเพื่อความแข็งแรงตามที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวคันนี้ <coughs> คันนี้นะครับอ่า เราจะมาดูกัน มีหลายคนนะครับที่มีปัญหาเรื่อง เกียร์ฝาก เกียร์ฝากที่ใส่ยากใส่ลำบากนะครับ ส่วนคันนี้ ความยาวของเพลากลางนะครับ จะเท่าเดิม แล้วก็ ยึดตำแหน่งเกียร์ฝาก แล้วก็ ใช้โซ่นะครับ ใช้โซ่ มาหาตัวเครื่องนะครับแล้วก็มีตัวดันโซ่อยู่ ส่วน หลายคนก็สงสัยว่าแล้วจะติดยังไง แกน <coughs> แกนตัวนี้นะครับ ได้มาจากอ่าแกนเกียร์นะครับ แกนแกนลูกเกียร์ของรถทั่วไปนะครับ ก็จะสวมได้พอดีแล้วก็ใส่สเตอร์ได้นะครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนทำบูทยึดให้เขาอย่าให้เขาเดินหน้าถอยหลังนะครับ เท่านี้ครับ ใครที่สงสัยหรือ อยากสอบถามก็ ดูย้อนหลังได้นะครับ จะให้เบอร์การติดต่อไว้แล้ว <coughs> เพราะว่า มีคนหลายคนนะครับ โทรมาถามเรื่องการ จะเริ่มยังไงติดตั้งยังไงความกว้างเท่าไหร่ ก็เลยทำคลิปนี้ให้ดูนะครับ อืมส่วนคันนี้ มี โปรแกรมที่จะทำโซลาร์เซลล์นะครับ ใส่โซลาร์เซลล์แล้วก็ ปล่อยไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เพื่อใช้ในสวนนะครับ คือเข้าสวนแล้วอยู่เป็นอาทิตย์ ใช้หินเจียอะไรเจียใบมีดในสวนได้โดยไม่ต้องออกมา ข้างนอกนะครับ อยู่ในสวนได้สบายๆ เดี๋ยวใครที่ สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์ก็กดติดตามด้วยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคันนี้ก็ <coughs> ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับไอ้ตอนนี้ตัวรถ ก็ ลองทดสอบวิ่งแล้ว เขาก็วิ่งได้ ดีใช้ได้ครับ นี่ก็กันเก่านะครับ กันเก่าที่ใช้งานมาหลายปีแล้ว เขาก็สมบุกสมบันนะครับ อืม มีหลายคนก็บอกว่าทำไมไม่ยกดัมนะครับ ก็ ยังไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยใช้ในสวนนะครับ ก็ ก็ยังไม่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็ แต่งโซลาร์เซลล์ก่อน ฝาก คนที่สนใจก็กดติดตามนะครับ เมื่อทำเสร็จจะได้ชมคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ ติดตามชมจนจบคลิปนะครับ ก็ คลิปหน้า เราจะมาเจอกันใหม่ใน โมเดลโซลาร์เซลล์นะครับ ขอขอบคุณครับ